มีโคมหนึ่งครับ
ผมแม่ลูกเนี่ยเนาะ
ซื้อเสริมสวยครับ
ความสูงเนี่ย140บวกเลยพ่อ
ครับได้9 เดือนแล้ว โอ้เพชรสำยังเพชรสำยัง
เพชรซ้ำยางของไอ้พ่อบุญเนาะ
ครับ หลานก็เจริญครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนัฐปภาฟาร์ม มื้อนี้สิฟ้าพี่น้องมาเปิดราคาควายคือเก่าแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่บ่ได้พลาดคลิปดีๆ ราคาควายถึกๆ ไปเบิ่งกันเลยครับ สวัสดีครับ
ครับ
เราอยู่กับคุณพ่อเตี้ยเนาะ ครับพ่อเตี้ยอยู่บ้านไหนพ่อ
อยู่หนองบัวครับ
ตำบลเนี่ยพ่อ
ตำบลโนนสะอาด อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นครับโอ
ครับมื้อนี้เรามียางหนาเนาะพ่อเนาะมีจะโค้มพ่อ
้ มีโคมหนึ่งครับ
ผมแม่ลูกเนี่ยเนาะ เด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดหาควายใหญ่อยู่ เป็นควายแม่ลูกลูกตัวแม่มาเบิ่งตัวแม่ก่อนตัวแม่แล้วซื้อว่าแม่หยังพ่อ
ซื้อเสริมสวยครับ
แม่เสริมสวยว่าซั่นแล้วว่าโอ้ยาวอาดหลัด
ไงบุยมงตี
ครับท่วมหัวอยู่พอเลยพ่อสูงเท่าไหร่
ไม่ตัวหัวพอแล้ว
พ่อสูงเท่าไหร่พ่อ
140ครับ
พ่อแม่พ่อสูงเท่าไหร่
120ครับ
พ่อเราสูง150พุ่นเด้พ่อ
50
แต่ว่าควายนี่ ความสูงเนี่ย140บวกเลยพ่อ
ครับ
ตอนนี้เราว่าแม่นเราสิออกลูกได้เนี่ยพ่อ เราท้องได้จากเดือนแล้วพ่อเนี่ย
ได้9 เดือนแล้ว
9 เดือนกับตัวใดครับ
เท่าไหร่ เก้าครับ
ได้9 เดือนเนาะ ท้องกับตัวใดพ่อ
กับเก้าเจริญครับ แม่นบ่ โอ้เพชรสำยังเพชรสำยัง
เพชรซ้ำยางของไอ้พ่อบุญเนาะ
ครับ
ของพ่อบุญอยู่บ้านซ้ำยางพุ่นล่ะพี่น้อง เพชรซ้ำยาง เอาพ่อแม่นสิออกลูกอีหลีเด้อพี่น้อง ตัวนี้ซื้อ2ได้3
ซื้อ2ได้3แล้ว
ครับตัวแม่เรา ว่ามันสิออกลูกเด้อพี่น้องแต่ว่ามันเหี่ยวซื่อๆดอกเบิ่งทรง เอิกบักเผาบักไงเด้อพี่น้องเด้อ ได้ลูกจากตัวแล้วมั้งพ่อเนี่ย
3ค่าท้องนี่นะครับ
ตัวที่3ขาท้องเนาะ เบิ่งบักเขาเรา ขวัญเราก็ดีดี ใบหูก็ฟ้อนน้อยนึง ตัวนี้เรารับประกันท้องเพราะว่ามันใกล้สิออกแล้ว
เรื่อง
ท้องกับเพชรซ้ำยาง
อยู่ซื่อๆเนี่ย
ป่านนี้มาเบิ่งตัวลูกนี่แล้วซื้อว่าน้องหยังพ่อ
เดี๋ยว
แล้วซื้อว่าน้องหยังเกาะ
หลานเก้าเจริญครับ
หลานเก้าเจริญเนาะเป็นหลานเก้าเจริญ ตอนนี้เราสูงเท่าไหร่พ่อ
115ครับ
115 บวก นี่กี้นี่พ่อเราวัดมันบ่ทันนิ่งแต่ว่ามันก็ สูงอยู่ดอกพี่น้องสูงเติบอยู่ ยาวอาดลาดลำตัว ซื้อนี่ไปตั้งเอาเด้อพี่น้อง แม่เสริมสวย
แม่เสริมสวย
กับลูกนี่สิเปิดไว้เท่าไหร่พ่อ
ไอ้ 16 50ครับ ต่อรองได้
110,000 165,000
165,000ครับต่อรองได้
ต่อรองได้สั่นแล้วว่า ซื้อ 2ได้3ตัวนี้เป็นหลานเก้าเจริญพี่น้อง
คุยกันได้
หางว่าดอกว่าหยังต้นนะพ่อ
บ่
ครับ
บ่มีหมองติ
หางก็เป็นพัวดีดี
อ๋อ
ครับเบอร์โทรศัพท์เราก็ 099 099-4528145 ยิงกลางมาหาพ่อเตี้ยได้ ขันมักซื้อ2ได้3
ซื้อ2ได้3เนาะ
ครับ
ค่าทองเด้
แม่ใหญ่แม่อ่างเด้อพี่น้อง โมเมนต์เราสิออกลูกอีหลีเด้อเราคือหนแล้ว เราหนไปอีกแล้วพี่น้อง ธรรมชาติเนี่ยอาจจะได้3ตัวด้วยเนี่ย ครับมีโคมเดียวเท่านี้เนาะพ่อเนาะ ครับข้าสั้นก็ไว้สักก่อนพ่อกัน คลิปหน้าสวัสดีครับ